เนี่ย จริง สวัสดีครับป้าดาว <laughs> แหม มาดูต้นกล้วย สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาแวะเยี่ยมเยียนกันนะครับ ไม่ได้อะไรนะครับ ก็แค่มา <laughs> ให้ดูฝนนิดหน่อยแค่นั้นเอง แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้ว สัก 10 นาทีก็ไปแล้ว มาทักทายหน่อย ไม่ได้ไลฟ์นานเลยเนาะ โอ้ย ไม่หล่อหรอกออยเอ้ย ดูฝนเลยออย <laughs> เขาบอกว่าพายุมันเข้าอีก เนาะ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 22 วันนี้มันก็วันที่ 20 เนาะ ก็จะถึงวันที่ 22 เห็นเพื่อนในเฟซหลายๆ คนเขาก็ โพสต์รูปกัน ฝนตก สวัสดียุ โอ้ เมื่อวานตกเหรอ โอ้ ไอ้ของป้าดาวนี่ ถูกซ่อน ข้อความถูกซ่อนเนาะ ถูกซ่อน ซ่อนอีกแล้ว <laughs> เมื่อวานไม่ได้ตก พิโลกไม่ได้ตกนะ เพิ่งมาตกวันเนี้ย แต่ตอนนี้ก็ตก แต่ว่าตกไม่ทั่วเมือง แถวๆ รอบนอกไปจากเมืองไป บางที่ก็ไม่ได้ตก มีคนบล็อก อ้าว ใครบล็อกอะป้าดาว เออ แต่ไม่เป็นไร ผม ปล่อยคอมเมนต์ได้ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ใช่ใช่ ตกไม่ทั่วฟ้าหรอก แต่ก็ยังดีที่ตก ฝนตกอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าชาวนาเขาจะดีใจนะ เพราะว่าเคยถามดูคนที่เขาทำนากัน เขาบอกว่าฝนตกมากๆ เขาก็ไม่ชอบ ต้องตกแต่พอดี เพราะว่าเวลาเขาหว่านข้าวเนี่ย น้ำมันจะทำให้ข้าวลอย <laughs> แล้วมันจะพาข้าวเนี่ยออกจากนาอะไรเงี้ย เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่สมัยนี้เขาก็ ซื้อกล้าข้าวมาเลย ต้นกล้าข้าว แล้วก็เอามาดำ ถูกซ่อน เออ ไม่เป็นไรป้าดาว เดี๋ยวผมปล่อยเม้นให้ ไม่เป็นไรหรอก ตกหนักๆ น้ำมันท่วมข้าวตาย อ๋อเหรอ อ๋อ เหรอ แล้วเขาบอกไอ้ช่วงที่ว่าหว่านข้าวด้วยนะ ที่เขาคุยกันเนี่ย เขาบอกว่าช่วงหว่านข้าวอะ <laughs> เขาก็ว่าอย่างนั้น ช่วงหว่านข้าวก็ไม่ชอบให้ฝนตก เออ ข้าว บอกว่าข้าวมันจะลอย ว่างั้นนะ ลอยไปลอยไปกับน้ำอะไรเงี้ย เขาก็ว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้ว่า อ๋อ ตกหนักๆ น้ำมันท่วมข้าวตาย เออ ไม่เข้าใจ เออ เอา สวัสดีเบนซี่ <laughs> พี่จะลงแล้ว พี่จะลงแล้วเบน โอ้ อะไรเงี้ย แอดมินเป็นคนทำที่บ้านนายพล ไม่เกี่ยวครับป้าดาว อันนี้นั่นในช่องผมนะ ไม่ใช่ช่องของป้าดาว เออ <laughs> โอเค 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 แค่นี้แล้วกันเนาะ มาแป๊บเดียว มาแป๊บเดียว เดี๋ยวมีธุระตอนเย็น มาแค่ทักทายเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายทุกคน ไปแล้ว จานพี่ไปแล้ว ขอบคุณมาก ขอบคุณครับที่แชร์ไปเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณเบน ขอบคุณป้าดาว ขอบคุณออย ขอบคุณยุเนาะ ขอบคุณนูน พ่อค้า นูนเนาะครับ พ่อค้าขนมโบราณ น้องปลา ขอบคุณครับ ไปแล้วนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีธุระ มีธุระต่อ มีธุระต่อพอดีอะปลา ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย